สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้เราจะมาฟังนิทานเรื่อง กระต่ายน้อยกับดวงดาวใจดี การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่เงียบสงบ มีกระต่ายน้อยชื่อโมจิ ที่ชอบนั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืนทุกวัน โมจิฝันอยากจะจับดวงดาวมาเก็บไว้ในกระเป๋า เพื่อจะได้มีแสงสว่างติดตัวเวลาเดินทางในความมืด คืนหนึ่ง โมจิพูดกับดวงดาวว่า ดาวน้อยๆ ถ้าฉันได้แสงของเธอ ฉันจะไม่กลัวความมืดอีกต่อไป ดวงดาวใจดีจึงตอบว่า แสงของฉันมีไว้เพื่อส่องให้ทุกคนเห็น ไม่ใช่เพียงคนเดียว แต่ถ้าเธออยากได้ ฉันจะสอนวิธีแบ่งปันแสงแทน ดวงดาวจึงส่องแสงลงมาที่กระต่ายน้อย และบอกว่า เมื่อเธอยิ้มให้ใคร แสงของฉันจะสะท้อนในดวงตาเขา และความมืดจะหายไป ตั้งแต่นั้นมา โมจิไม่พยายามจับดาวอีก แต่เขายิ้มและช่วยเหลือเพื่อนๆในป่าเสมอ ทุกครั้งที่เขาทำเช่นนั้น แสงดาวก็ส่องประกายอยู่รอบตัวเขา ทำให้ทุกคนอบอุ่นใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการแบ่งปัน เมื่อเราแบ่งปันรอยยิ้มและความใจดี ความมืดในใจของใครหลายคนก็จะหายไป